เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ้มลิ้มสร้อยสุดาพิทักษ์กุล ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ยโสธร 2025 ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพราะว่าปีนี้ มาเอามง
แล้วก็จะ final วันที่เท่าไหร่
อ๋อ final ก็จะมีช่วงเดือนมกราค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ล็อกวันอย่างแน่นอน แต่ว่าจะมีประกาศจากทางเพจมิสแกรนด์ยโสธรเร็วๆนี้นะคะ
วันนี้เรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
โอ้ อยากจะบอกว่าเชียร์ทุกคนเลยค่ะ ขอนแก่นพัทลุงปีนี้แบบ โอ้ย
ไหม
เดือด เดือดนะ
ขอ top สามคน
ในใจเรา
ในใจเราไม่มีทัวร์ลงแน่นอน
โอ้ยพูดได้เหรอคะ โอ้ย ต้องมีพี่ชะเอมละหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้ตัดออกได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ได้
เพราะว่าหนูก็จำชื่อพี่ๆเขาไม่ค่อยได้ ใช่
ไม่เป็นไรเอาแค่เชียร์ก่อนเพราะว่าทำไม
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเชเอเพราะอะไร
อันนี้ก็ติดตามพี่เขาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว ชอบมากชอบ speech พี่เขามากเลยค่ะ
แสดงว่าเรามองเขาเป็น inspiration ด้วยไหมเป็นอะไร
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเลย อยากจะพูดได้พูดก็แบบเก่งได้เหมือนพี่เขาแบบโหสุดยอดเลย speech แบบไฟแลบ
เออเลิศอยู่
<laughs> ใช่
ฝากช่องทางการติดตามไปเลยค่ะ
ค่ะช่องทางการติดตามของจิ้มลิ้มนะคะ Facebook จะเป็นจิ้มลิ้มสร้อยสุดาค่ะ ภาษาอังกฤษ JIMLIMSROISUDA นะคะ ส่วนตัว Instagram ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ TikTok จะเป็น jim.m ค่ะ
ขอโพสจริตแบบมิสแกรนด์หน่อย
ขอโทษนะคะ
เออมา
สามสองหนึ่งเออ เออ เออ เออ
เอ
เอ
อส
อ
ิ
ขอบคุณนะ